ค่ะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์นะคะที่ปูบอกมากกับ970นะคะ970เข้าหมุนเหรียญนะคะเด้อ970 90ออกแล้วออกอีกก็ได้นะคะบ่แน่เด้อค่ะเด้อ ค่ะเพิ่นว่าของบ่มีห่าออกได้คือเก่า970นะคะพร้อมกับ1719นะคะเอามื้อนี้ปู่ตาสิว่าจังไหนปู่ตากับปู่ลี่รอติดตามล่ำถวายล่ำบวงสรวงเรียบร้อยแล้วก็แห่ต้นผ้าป่านะคะแห่ผ้าป่าเรียบร้อยก็คือถวายปัจจุปัจจัยของปู่คำพะเนียงนะคะแล้วก็ล่อยอด ต่อไปรายการต่อไปรายการสุดท้ายก็คือไปคารวะปู่ ให้ว่าปู่ลี่นะคะ
ครับผม
มีสิว่าจังไรเว้ากับปู่ตาว่าจังไร บัดนี้ก็ล่ำบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณนะคะท้าวเวสสุวรรณก่อนเด้อ
ครับผม
เอาท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ปู่อนันตาค่ะอธิษฐานจิตเด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่ได้มาก็ได้อยู่ทั้ง
มหาเทพพระเจ้านามชื่อเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวนนามเขา ครองสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจตุมเมืองแม้นแดนดินอันล้ำค่า ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นลื่นล้นสัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง
พวกมันมึงนั่งกันเอาไปอัน วัดบ่ได้เอามาอันบ่ นี่น้ำแม่ครับ
บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์อ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชาทาน จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าท่อนไทยเหนือฟ้าศิวะก
ของเอาบ่เนี่ย
ร
เอาเขาได้ไปไหม
ว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันหา เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันไตลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง คารวะองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ครองสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยเกิน อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้านั้นรักษา ปกปักค วลามีนามว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคน องค์ท้าวช่วยดลให้ลูกหลานมีกิน ประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทาน ช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตาย ลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวา สักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ยศใหญ่ เวสสุวรรณองค์ความไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดโน
สาธุสาธุไปน้ำกันนะครับเด้อ
เจ้า ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกทีให้ลูกหลานมั่งมีประทานทรัพย์สินเงินตรา จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชา เทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณประธานทรัพย์สิน
สอง
โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไทยแม่ครูขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย
ครับ FC มาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับมาร่วมงานกับ
มากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วย
ปู่เฮา ครับแม่ครูเฮาครับมา
บันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญ
1,000 กว่าตู้ครับผม ตั้งใจมา ครับยกยาปาป้า
จะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด
ครับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเด้อรวมกับองค์ปู่ท้าวกุเวร ครับอยู่ด้านหน้าครับของแดนนรกนะครับเนาะ
บัดนี้ข้าที่ขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมือง คนมนุษย์เฮาเนาะภายใต้แม่ผู้ขอฝากไว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่งแม่นอยู่ทั้งบนชั้นฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนชั้นฟ้าลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้า ข้าฝากวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยให้คนบันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตราบชั่วชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วแดน
สาธุสาธุไปน้ำครับพร้อมกันครับพ่อครับ ครับลำถวายครับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ครับต่อจากนี้ก็จะเป็นลำถวายครับองค์ปู่องค์ย่านะครับ
ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาติดตามรับชมรับฟังได้เนาะค่ะก็อนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะที่มาร่วม
อนันตะ ลำถวายองค์ปู่สุวรรณ
งานหรือว่ามาร่วมรำถวายกับแม่ครูบ่เฮาบ่ได้เนาะค่ะที่ทางไกลและทางไกลค่ะอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันค่ะค่ะตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอพรจากองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะองค์ปู่ท้าวกุเวรค่ะ
ซ่อมไว้ซ่อมไว้ด้านหลัง เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะงวดที่แล้วหรือว่างวดที่ผ่านมาเขาเต็มๆเนาะค่ะยอดผาป่าค่ะเฮาก็มารอลุ้นกันค่ะหลังจากที่แม่ครูค่ะได้รำถวายองค์ปู่เสร็จแล้วนะคะก็สิพาลูกศิษย์ลูกหาค่ะแห่ต้นผ้าป่าค่ะเฮาจังไปรวบรวมเนาะค่ะรวบรวมว่ายอดจะได้ส่ำใดค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ
เฮ้ย ครับลีลาอันสวยงามนะครับ
ค่ะ
ของทีมงานของแม่ครู่หอมหวนเฮาครับ
ค่ะสวัสดีเนาะคะทางเฟซเรียวค่ะที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะวาสนาสีจันทร์เนาะค่ะ
มาแล้วไม่เงี้ยหัว ไม่เงี้ยหัวก็ไม่เงี้ยเตียงมาแล้ว บ่มาบ่ได้ปูบ่ให้โศก
ค่ะสวัสดีค่ะแตงโมสวัสดีทุกผู้ทุกคน
เจหวกครับเจหวก
ให้ลูกหลานมีโศกมีลาภมีโศกมีมานเบิกทรัพย์สินเงินทองได้เด้อปูเด้อ
เนาะค่ะ MM ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
ปูเวสสุวรรณ ท้าวกุเวรนะคะค่ะ มื้อนี้ก็นางรำเตรียมพร้อมลูกได้บ่บุ
ค่ะ สวัสดีนะคะคุณพี่วาสนาเนาะค่ะแล้วก็
ครับนี่รับ ของทีมงานครับ
อนันตะเสสะ
ค่ะคุณ MM ค่ะ
อำนาจบารมี
ค่ะอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะแตงโมอ่านบ่ออกค่ะเป็นภาษาอังกฤษค่ะสวัสดีค่ะกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
เจ้าแห่งนาคราชเจ้าอย่ารวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่ครบบ่เดียวได้ตั้งต่อภาวนา
SB ค่ะสวัสดีค่ะ
ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เปิงผ้าย่ำใจ
อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันค่ะ
ขอล่ำถวายวันเป็นคำก่อนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
ค่ะมื้อนี้แม่ครูเนาะค่ะนั่งรถม้าแดงมาเน ค่ะ FC ด้านใดค่ะอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานค่ะค่ากับข้าวกับน้ำเฮาก็ขึ้น
จากกาวคำเมืองใหญ่บาดาล
1 ไอ้ 2071แล้วค่ะ
จากว่านั้นแสนนาน
แล้วก็รถของแอดยิมนะคะ 4106ค่ะ
ก็บ่มีไผห
ค่ะเขามาติดตามรับชมรับฟังแล้วให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
ู มีแต่ตำนานเจ้า
สวัสดีค่ะกับสวัสดี
อนันตผู้ยิ่งใหญ่
ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาคโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว
ครับอย่ากดไลค์กดแชร์นะครับเด้อครับผู้ใดที่
จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ่งคือหินแปง
ยังท่านได้กดติดตาม ครับก็กดติดตามไว้ครับเพื่อบ่พลาดช็อตเด็ดนะครับเนาะมื้อนี้
ขอถวายกราบไหว้ วอนเจ้าให้ลำอยู
ครับปูลี่ปูตาครับสิประทานโชค่ หรือว่าผ้านาโคของเฮา
เป็นผู้เพียนดอกไม้ใบสีแต่งงามละหง
ครับลงไปเอาสมบัติขึ้นมาได้จักแข่งจักกิโล
ขอให้องค์นาคโคเปิดที่ทางให้งามแจ้
รอติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ครับ ครับกลับมาลุ้นยอดผาป่าน้ำกันนะครับเด้อว่ายอดผาป่าวัดปูเททองครับจะได้ยอด
ง
ครับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้สิได้ยอดเท่าไหร่นะครับเนาะ อ้าวเก้หวกกันมาแล้วครับเก้หวกกันมาแล้ว
เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองผู้แว่นลูกมาขอกราบเจ้าถวายขันเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีตาก่อนให้พอนำ
สวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะที่กำลังค่ะเขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ แตงโมบอกปู่เอางวดนี้ตรงๆค่ะ สาธุค่ะร่ำรวยเฮงๆค่ะ
ผู้ว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคตาผู้บารมี
FC เนาะค่ะ เจ๊กิมค่ะ ค่ะแตงโมสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
ขอให้ปู่สุริยาสีองค์มาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยค่ะเขามาแล้ว ค่ะเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเฮงๆรวยๆปังๆทุกผู้ทุกคนค่ะ
น้องน้อมน้อมของทั้งองค์ ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกของหลักล้านบำพึ่งบารมี
1 2 3 4 5 ค่ะเมื่อนี้นางรำเขามีจะคนค่ะ 1 2 3 4 5 6 7ค่ะนางรำ 7พระนางค่ะ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องหวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี
8กับแม่ครู่ค่ะ
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีของบารมีองค์ปู่ที่ทรงธรรม
ครับคุณยายคุณแม่เพิ่นดีใจนะครับเนาะเพิ่นได้มา
นำคำเว้าคำจาขององค์ถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทย
ครับร่วมผาป่าครับปู อดฮ้อนบ่ได้ว่าซั่น
ค่ะ
กาย
จะมี
ขอบคุณค่ะ
เทียบแขน
นางรำ
ร่ำรวย
กาย
มีนางรำสาม
เฮงๆค่
หมอลำ
คณะมื้อนี้
ะ
ถวายผู้ฟัง
สามคณะ
พร้อมวิไลฤทธิ์ค่ะ
เอิ้นฟ้อน
หนึ่งคณะสองคณะสามคณะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนทุกคนเนาะค่ะ ค่ะ SB สวัสดีค่ะ
ผู้ว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสาธุบารมี
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามา
ก็ให้ปู่ศรียาศรี
ติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะ
ขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
SB ร่ำรวยนะคะ แล้วก็บุญพร้อมค่ะ
ลงนอบน้อมของทำบุญขอให้เมตตาขอให้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผูกแขนไตตามบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวางพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาลูกอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายนวลเทพไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังเบิ่งโต
จบจากก่อนนี้ของดีเมืองอุดรต่อนะคะเด้อ ค่ะพร้อมกับ วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะขอวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์สี่ผลงานก่อนล่ำของแม่ครู่แล้วก็จังแห่ต้นผ้าป่านะคะ จังแห่ต้นผ้าป่าไปนับกัน <laughs> เป็นยังละการยาว <laughs> สิได้สามตัวตรงหรือสองตัวตรงเลย <laughs> โอ้ยแม่เรามีความสุขแสดงว่าเราสิได้ผลล้านได้ผล บ่ธรรมดาเด้ เนาะ ล่ำถวายปู่เด้อปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานประทานโชคลาภให้ลูกหลานได้ ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมหาเจดีย์พร้อมกับ แดนนรกนะคะแดนนรกใกล้จะแล้วลูกเฮ็ดแล้วนะคะ ฉลองพร้อมกัน อ้าวผ่านไปนะคะ